สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูก มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีก เกาหลีใต้ มานำเสนอครับวันนี้พุธที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้เป็นทีมใด โปรแกรมการแข่งวันพุธ ไปดูเลยครับ วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้โคโวลีก หก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีหนึ่งคู่ครับเป็นสาวไทยพบสาวไทย เวลาห้าโมงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา Hi-Pass Expressway ทีมทางด่วนโมเม ธนัชชาสุขสุดและทีมเก่งของเธอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ฮุนไดฮิลสเตทวิภาวีสีทองและทีม วิภาวีสีทองฮุนไดสเตทอยู่ในลำดับที่หนึ่ง ของลีกเกาหลีใต้ วันนี้มาเยือนเป็นทีมเยือนทีมสาวไทยเจอทีมสาวไทยพบ กันเวลาห้าโมงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นกำลังใจให้สองสาวไทย ในลีกเกาหลีใต้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอลครับวันนี้เกาหลีใต้แข่งหนึ่งคู่เวลาห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาอย่าลืมนะครับ มาตรงเวลานะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและกดไลค์ให้ แล้วพบกันครับ